โซเชียลถึงกับต้องขยี้ตากำเนิดตำนานบทใหม่แน็กชาลีสะบัดลุคแปลงโฉมแต่งหน้าทำผมเป็นบาร์บี้งานนี้สวยจนจำแทบไม่ได้เลยล่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวพ่อสายฮาคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยเลยนะคะที่ไม่ว่าจะทำอะไรหรือว่าขยับตัวไปทางไหนเนี่ยก็กลายเป็นกระแสทุกรอบสำหรับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถค่ะก็คือหนุ่มแน็กชาลีนะคะที่เจ้าตัวก็มักจะโดนชาวเน็ตแซวอยู่บ่อยๆนะคะว่าเหมือนพระเจ้าให้หน้าหล่อๆมาแต่ว่าลืมบอกวิธีใช้เหตุผลที่มาจากการแซวก็เพราะว่าพระเอกหนุ่มแน็กคนนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีไลฟ์สไตล์ที่ชิลแสนชิลนะคะแถมเจ้าตัวยังมักจะถ่ายภาพหรือว่าทำคลิปวิดีโอสายฮาสวนทางกับใบหน้าพระเจ้าปั้นไปอีกล่าสุดค่ะหนุ่มแน็กเขาก็เลยเอาโซเชียลแตกตื่นอีกครั้งเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์ภาพพลิกโฉมสะบัดลุคใหม่แต่งหน้าทำผมเป็นบาร์บี้บอกเลยว่างานนี้สวยจนจำแทบไม่ได้เลยล่ะค่ะทุกคนดูภาพเหล่านี้สิคะสุดยอดนะค่ะหนุ่มแน็กเขาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมนะคะลุคนี้เนี่ยบอกเลยว่ารวบผมยาวสลวยดัดเป็นคลื่นลอนธรรมชาติมีติดกิ๊บแบบฟรุ้งฟริ้งอีกด้วยงานผมว่าปังแล้วแต่งานหน้าบอกเลยว่าปังกว่าค่ะเพราะว่ายกเครื่องหน้าแต่งแต้มลุคสวยหวานละมุนจริงๆเห็นแล้วต้องหลงรักนะคะชุดก็เป็นอะไรที่ดูเข้ากันมากระโปรงพองเดสแขนกระปุกนะคะน่ารักเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้เลยเจ้าตัวก็เลยแคปชั่นเด็ดๆนะคะบอกทุกคนว่าอย่าพยายามกันเลยนะพวกเธอไม่เหมือนหรอก ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงไทยค่ะแล้วก็ชาวเน็ตที่เข้ามากดถูกใจคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวนะคะต่างเข้ามาชื่นชมลุคใหม่สุดปังแล้วก็เซอร์ไพรส์กับลุคนี้กันมากๆบางคนถึงกับคอมเมนต์ว่าถ้าจะสวยขนาดนี้ขุดหลุมฝังพี่เธอ